และนี่คือร้านขายเกมมิ่งเกียร์แห่งยุค
Gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้าเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
วันนี้นะครับ Zlatan Ibrahimović นะครับผม LH บวก5นะเดี๋ยวจะมาลองเล่นกันนะครับแล้วก็มารีวิวกันนะตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามาแล้วดูค่าพลังกันซะก่อนนะฮะเลเวลเต็ม โบนัสทีมบวก3นะครับ speed ต้นความเร็วนี่เกิน100ใช้ได้แน่นอน ยิงไกลดีพลังการยิงเยอะยิงตำแหน่งดีครับวอลเล่มาเต็มค่าพลังคือดีมากยิงโค้ง109นะปั่นนี้น่าจะได้อยู่นะเลี้ยงบอล117นะครับโอ้โหสลาตันคุมบอล114สมดุล113คล่องตัว106มงบอล115แข็งแกร่งมากดูดันสุดๆโอ้โหค่าพลังอย่างดีน่าจะเป็นสลาตันที่ดีที่สุดนะฮะแล้วก็ skill 6 ดาวเนี่ยวันนี้ก็อาจจะต้องไปใช้ skill 6 ดาวให้ดูกันด้วยนะ <laughs> skill เลี้ยงบอลนะครับ Technical Dribbler นะปีนี้พิเศษนะครับ Outside Foot Shot มี Power Header นะครับยิงไกลมี flair มีครบเลยนะรูปร่างก็ดีกว่าปีอื่นๆนะครับค่า HP ก็เยอะกว่าปีอื่นๆด้วยนะ คือดีอ่ะดีเลยน่าเล่นจัดเลยนะวันนี้ก็จะยืนคู่กับยูเซบิโอนะสำรองก็จะมีเอียนลัตนะครับแล้วก็ playmaker จะเป็นเควินเดอบรอยนะแล้วก็อาจจะได้เห็นจังหวะของวารานด้วยนะเพราะว่าวารานเนี่ยก็มีอยู่ในทีมนี้พอดีนะครับผมเป็นทีมของคุณเคนนะส่งมาให้รีวิวกัน เฮ้ย อุ้ย สบายว่ะ สบายอุ้ย สบายสลาตัน โอ้สลาตันมันไม่ใช่สายอันนี้อยู่แล้วนะ แม่งเอ้ยเฮ้ย เอ้าดวงดีว่ะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติกันหน่อยมันคงไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะสลาตันเราจะไปยกให้เขามันไม่น่าจะเหมาะนะฮะผมจะใจเย็นลงแล้วกัน จะดู speed ต้นเขาหน่อย ฮึบ โอ้โหไม่เข้าโอ้โหสลาตันว่ะเกิดอะไรขึ้น เอาใหม่ ลองใหม่ ลองใหม่ โอ้แค่ไปเฮ้ย อุ้ย ไอ้ยะ <laughs> ผมกดมั่วมากเลยนะเมื่อกี้อย่างเท่ครับ วลานวลานวลานไล่บี้เชี่ยอย่างเร็วเลยวลาน <laughs> เร็วแข็งว่ะ คล่องตัวจัดเลยครับ อุ้ยเกือบโดน อุ้ยฟาวครับ ผมจะยิงมุมนั้นเลยนะมุม ตรงๆนี้เลย <laughs> ล้นไปนู่น เล่นรับโหดอยู่นะครับ เขาดุดันอะ โห เบียดไม่ได้เลยเหรอสลาตันเป็นไรวะเนี่ย เมื่อกี้กดบังบอลไปแล้วทำไมวะ ไม่แข็งอย่างที่คิด โอ้อ่อนแอจังวะ สวย <laughs> ผมว่าตัวนี้คุ้มค่าสุดแล้วโก เสียดาย FP มันขึ้น เฮ้ย โอ้โห ชิวๆว่ะครับน้องๆยังไม่เปิดโหม่งเลย รู้สึกว่าแผนนี้มันจะไม่มีปีกนะครับอาจจะต้องใช้แบ็คเปิดถ้าจะเปิด ผมต้อง สัมผัสมัน รวมหลายชั่วโมง เบียดกูไอสัตว์โดนนี่มึง มันเขี้ยวว่ะ มันกระแทกผมก่อนนะครับมันกระแทกเพื่อนผม เราต้องเล่นบอลแบบรอยคีนเว้ยเกมรับอ่ะต้องดุดันหนักแน่นหักเป็นหักอ่ะ อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย อ้า อ้า สุดยอดเกมรับเราแน่นจัด ลุ้นแฮตทริกสลาตัน เปิดมงออนไลน์4โอ้โหสุดยอดครับ วาลานครับ วาลานบี้ โอ้ย อุ้ยทันว่ะ วาลานว่ะ เร็วยิ่งกว่ากองหน้า คิลพาร์ต โอ้ย ไม่ผ่านได้ไงวะ เดี๋ยวบอกยิงยาก ฟา20อ้อฟาววะ เฮ้ย ซ้ายบ้าง โอ้โหซ้ายเป๋ว่ะโอ้โห เอ๊ะ <laughs> ไม่ไหวว่ะเมื่อกี้สถานการณ์ที่แบบมันแปลกๆว่ะ โอ้ยบ้าเฮ้ย วู้ฮู้ อุ้ย โอ้โดนไปก่อน 1-0 LS มันไม่มีใช่ปะเอ็มบัปเป้ เฮ้ยชิบหายละโอ้โห โดนไวว่ะ มาแล้วเว้ย อาจจะไม่ได้มีเปิดหม่งมากนัก ลูกหม่งอาจจะไม่ค่อยมีนะ เฮ้ย Varane มาวะ เออ เหมือนเล่นจังหวะเร็วไม่ค่อยได้นะอิบา เฮ้ย โอ้โหวันเล่ลูกนี้ ย้ายมาบาซ่าทีว่า เฮ้ย ไม่ฟาวอ่ะ อ้าว โอ้ อือฮึอือฮึ <laughs> ขออีบาสักลูกหน่อยเว้ย โอ้ โล่งๆ โอ้โหเช็ด ดวงไม่มี จ่ายก็ไม่ตรง วาราน โอ้โห นี่คือวารานนะฮะวาราน LH นะครับผม เฮ้ย ฮึบ เรียบร้อย ยังมีเอียนรัดอยู่โอ้ยน่าจะต่างครับในเรื่องของความเร็วนะ จัดไป ไม่ให้เว้ย นี่คือวาราน LH Zlatan Ibrahimović ไม่มาเว้ย โอ้วารานว่ะ เฮ้ยชี้หายแล้ว เฮ้ยวารานว่ะ สวยโอ้โห พลาด เช็ด โอ้โหวารานว่ะ ขนาดพลาดไปแล้วยังจิ้มถึงอีกอะ เอาเรื่องจัดเลยว่ะ โอ้ย โอ้โห โอ้สลาตัน เฮ้ยได้อยู่ ปัล วู้ ดวงดี สวยครับวาราน เฮ้ย สวยแล้ววารานทันไหมทันว่ะ ทันว่ะโอ้ทันว่ะวาราน ยิงซะเสียราคา โบ๊ะ <laughs> ไม่ค่อยมีเลยนะจังหวะแบบวิ่งทะลุทะลวงอ่ะ เป็นตัวที่แบบค่อนข้างเน้นจังหวะนะ จังหวะจ่ายชิ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวกัน ขอชนะได้ไหมนายเฮ้ย เราไม่อยากล่วง <laughs> ไปขึ้นมาใหม่ <laughs> จะหลอกโก <laughs> สำหรับวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าวารานนี่คือของจริงนะครับ สุดยอดว่ะ แม่งเก่งจริงเว้ยคล่องเร็ว เบียดก็ดีอยู่อ่ะก็ได้อยู่อ่ะเนี่ยสมดุลดีอ่ะนะ ปะทะ109นะครับถ้าวารานแข่งเท่าฟานไดแล้วน้ำหนักเท่าฟานไดนะแล้วรูปร่างมาตรฐานนะโหโกงมาก ผมรู้สึกมันคล่องมากเลยอะวารานอ่ะเก่งครับเก่งแนะนำถ้าแบบว่าราคามันลงแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยลองซื้อมาเล่นดูนะครับผมส่วนสลาตันนะครับผมมองว่ามันก็เป็นปีที่เก่งแล้วก็ดีที่สุดตัวใหญ่นะครับดูบึกๆนะส่วน TC มันจะดูแบบเล็กกว่านี้นะฮะแต่ว่าเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยผมยังรู้สึกว่า ถ้าเรากดบังบอลทันอ่ะมันได้อยู่เว้ยแต่ว่าระหว่างเลี้ยงอะไรเงี้ยโดนชนโดนอะไรแม่งเสียบอลได้อยู่เหมือนกันนะแต่ผมมองว่ามันเล่นเกมไวไม่ค่อยได้อ่ะมันเล่นเกมไวไม่ค่อยได้ตามสไตล์สลาตันนั่นแหละนะครับอาจจะมีจังหวะผาดโผนบ้างเปิดโหม่งอะไรงี้นะครับหรือว่าจังหวะวอลเล่อะไรเงี้ยอันนี้จะถนัดนะครับสำหรับการจบสกอร์แบบยิงไกลวอลเล่นะครับในกรอบโหม่งอะไรพวกนี้ทำได้หมดส่วนยิงโค้งผมยังไม่ได้ลองว่ะยิงโค้งก็ถือว่า work อยู่นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้าใครมี TC บวก8อยู่เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ แต่ถ้าอยากเท่แบบอยากมีสลาตันที่ใหญ่กว่าเดิม <laughs> เปลือง FP กว่าเดิมก็ลองดูตัวนี้นะครับอารมณ์ TC มันก็แบบห่างกันไม่มากเท่าไหร่อ่ะสำหรับผมนะยังรู้สึกว่าก็รับได้อยู่มันก็คือสลาตันมันไม่ได้แบบไม่ได้เวอร์อะไรขึ้นขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าส่วนตัวก็ชอบนะชอบตัวนี้เป็นตัวหลักได้อยู่นะสำหรับ ใครชอบเปิดโมงยิงไกลนะครับแต่ว่าก็ต้องทำใจว่าแบบไม่ได้วิ่งแบบทะลุทะลวงมากนะสำหรับสลาตันนะสไตล์มันก็ยังคงเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แบบค่าพลังเพิ่มขึ้นหลายๆอย่างดีขึ้นโดยเฉพาะ body นะครับดูแบบบึกบึนนะผมไม่รู้จะรีวิวยังไงเอาเป็นว่าก็เท่าที่ทุกคนเห็นนั่นแหละนะครับสำหรับ2ตัวนี้นะ